ครับสวัสดีครับเมื่อนี้เป็นวันที่1 กรกฎาคมนะครับ 2565เอาถือว่าขึ้นเดือนใหม่ครับผมนครตะลอนวัวนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ตลาดภูดินนะครับบ้านสว่างนะครับตำบลภูดินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมก็ได้คลิปนึงแล้วล่ะครับต่อไปที่เป็นคลิปที่2นะครับเด้อสิพาพี่น้องเบิงต่อไปนะครับเมื่อนี้ฝนตกมั่วกะเข้าตลาดหลายคือเก่า เดี๋ยวสิพาเบิง ไปเรื่อยๆนะครับเด้อ หวัดดีว่า แม่ใหญ่ๆ ตัวนี้บ่ 50,000เท่าไหร่ครับ
53,000
53,000เนาะ โอ้เพิ่นสมบูรณ์ดีเนาะ
ม่านครับ
โอ้ม่านแล้วบ่ครับม่านที่เท่าไหร่เพิ่นแล้วครับนี่
ม่านประมาณ5 เดือน
5 เดือนเนาะผสมโค้มตัวหรือหลอดครับ
เสือหลอดอยู่ครับ
อ๋อหลอดผู้ใดครับหลอดนี่ โอ้พริกแดง SK581 มีใบมีหลอดเนาะ อ๋อมีใบมีหลอดเด้อพอมันเด้อเอา53,000ราคาเบาๆเลยเป็นท้องที่2เพิ่นบ่ครับบ่
ตัวที่3ครับ
โอ้ท้องที่3เด้อเป็นพริกแดง SK581 ในท้องมันครับ ตัวที่3 5 เดือนเนาะ ถือว่าสมบูรณ์เด้อท้องที่3แม่ลูก2ครับแยกไปแล้วสูงประมาณจักร้อยเท่าไรพ่อนี่40ได้บ่ความสูงเพิ่น
ได้ครับ
ได้เนาะแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะเชื่องเชื่องเด้อหูเสมอปากครับแต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นดีแม่นี่ถือว่าเนื้อหนังหนาสายใหญ่สมบูรณ์เด้อ
หนังหนาสายใหญ่
หนังหนาสายใหญ่หลีแข้งขาก็ใหญ่เนาะ สิจอบเบิ่งบรรทายเพิ่นได้เด้อนี่ <laughs> โอ้ยแพงบรรทายเนาะ คุณนะครับบรรทายเพิ่นเด้อ เครื่องดำเด้อหางยาวเลยเด้อเอา เครื่องดำหางยาว นะครับเดี๋ยวยังผมไปเด้อ เออยังที่ไปเด้อเดี๋ยวผมถ่ายให้เพิ่นก่อน โอ้นี่โคนหางใหญ่เด้อนี่ของพ่อเพิ่นนี่โอ้เครื่องดำๆเนาะถือว่าสมบูรณ์ท้อง5 เดือนเนาะพริกแดงไอ้แค่581เด้อครับเด้อเอาแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อ53,000เนาะพ่อเนาะตัวนั้นแม่นบ่ มีตัวเดียวนี่บ่ครับ
คุณแม่นึงเลย
โอ้แม่นึงนี่เนาะเบอร์เดียวกันบ่ครับบ่ โอ้ห้อยเก่งบ่ครับ แม่นห้อยเก่งบ่ ฮะ
ห้อยพี่
ห้อยพี่ จากขับม่วงเนี่ยบ่ครับ
ครับคำม่วง
ฟาร์มยังก่อนผมจำบ่ได้
ไก่
โอ้เกรียงไก่ฟาร์มเด้อครับเด้อ แม่นั่นกับแม่เนาะ โอ้แม่นเอาเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
นี่48,000
48,000เนาะครับเนาะโอ้ถือว่ามีแต่แม่ใหญ่เลยสมบูรณ์เลย หนังหนาสายใหญ่เนาะ ร้อยเท่าไหร่ครับความสูงเพิ่น
150
150ขึ้นเนาะ เพิ่นได้ลูกจักโตครับแม่นี่
แม่ของไอ้ลูกสองตัว
ได้ลูก2โตได้2โตแล้ว ท้องว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
ตัวนี้แค่ ท่านผสมหรอกคือ
ท้องว่างเด้อตัวที่3ต่อไปเนาะ
ครับ
เอาโชคลูกสองแข้งขาดีบ่มีแต่มีเด้อแม่นี่เด้อสูง150บวกเนื้อหนังเพิ่นยังดีครับเด้อถือว่าสมบูรณ์เนื้อหนังหนาสายใหญ่เด้อ ของพ่อเพิ่นถือว่าสมบูรณ์ครับแม่นี่เด้อราคาเบาๆเด้อ บ่แพงครับเอานี่โค่นหางใหญ่เด้อครับเด้อ โคนหางใหญ่ๆฟาดโคนหางเด้อครับเด้อถือว่าใหญ่ เลี้ยงง่ายครับโคนหางใหญ่เครื่องดำนะครับเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิ เอาถือว่าสมบูรณ์ครับแม่นี่เด้อเอาทายพี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อครับสมบูรณ์ครับแม่นี่เด้อ แม่ลูกสองนะครับตัวที่3ที่ได้เด้อต่อไปครับ
ว่าแม่ลูกขาทกเขาออกได้บ่ครับ
ได้ครับ <laughs> เอา ถือว่าสมบูรณ์เอา เปิดไว้ราคาเบาๆเนาะพอเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ก่อนครับ
48
41 48เนาะ
ครับ
ตัวนั้น53เนาะ
เอิน53
ตัวนี้53นะครับเด้อลักษณะคล้ายกันเลยแต่ว่าตัวนี้ท้อง5 เดือนแล้ว SK581 ตัวนี้ท้องว่างนะครับเด้อ48,000ครับ ผมขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
092
092
468
468
1074
1074เนาะ พ่อ
ทางเกียงไก่คำม่วง
โอ้เจียงไก่ฟาร์ม
ครับ
เจียงไก่ฟาร์มนะครับเด้อจากอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ เอางัวกันหลายเนาะพี่น้อยอยากได้งัวก็โทรมาหาพ่อมาเลยเด้อ เอาขอบคุณหลายๆพ่อครับ
ครับครับ
ขอบคุณหลาย
มันขายงวนน้องในงามๆนี่
ครับ
แสนกว่าเลยนะ
เดี๋ยวจะมาเด้อ ใส่ครับแม่เลย โอ้แม่ลูกนี่บ่ โอ้แม่ลูก ป้าดลูกตัวเมียอย่างดีเลย สีบ่ต้องห่วงเลย <laughs>
หมานตัวที่นี่เนาะ
แม่ทับแล้ว <laughs> พอได้การอยู่
แม่มันทับแล้วสติงเด้
โอ้นะครับเด้อ เอาแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกนี่เปิดจักบาทครับ โอ้หอยเซียนบ่
เสี้ยนหอยเสี้ยน
โอ้หอยเซียนเด้อเปิด
17
170,000
175,000
โอ้175,000เด้อ175,000เป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับ ลูกแรก ลูกผู้ใดครับลูกแรกเพิ่น
ทศพล
ทศพล ทศพลนี่ YZ116 เอาทศพลเด้อ เอา YZ116 ทศพลเอาถือว่าเป็นลูกตัวเมียเด้อครับเด้อเป็นลูกแรกเพิ่นจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นนี่ โอ้6 เดือนกับ3 มื้อ โอ้6 เดือน5 มื้อเด้อเอาทศพลนะครับถ้าจำบ่ผิดรหัสเพิ่นคือ YZ116 เด้อเอาเป็นลูกตัวเมียเด้อสีแดงดีเบิ้งลูกครับเพราะว่าลูกเพิ่นนี่ก็นางเอกเลยนี่โค่นหางใหญ่เด้อครับนี่เด้อเอาถือว่าสมบูรณ์มากเลยสีแดงขนาดเนาะ แดงนี่บ่ต้องห่วงเลยเด้อถือว่าลูกเพิ่นสีแดงเป็นตัวเมียเป็นลูกแรกเด้อครับเด้ออันนี้เป็นแม่เพิ่น นะเป็นแม่เพิ่น แม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นนี่คือผสมท้องที่สอง
ท้องที่สอง
สติงเล่201นี่มีใบมีหลอดครับจักเดือนแล้วครับ
มีหลอดเรียบร้อยครับ
อันนี้คือทศพลนะครับ YZ116 เด้อ
2 เดือนกว่าบ่
โอ้2 เดือนกว่าครับผสมผู้ใดครับนี่
สติงเบ้ครับ
อ๋อสติงเล่201บามันแดงเด้อสติงเล่201ผสมเต็มมือใดครับ วัน
ที่30มีนา
30 170,000 30มีนาเนาะ
ครับ
มีนา
กำหนดคลอด
เมษาพฤษภามิถุนา
วันที่15
3 เดือน แม่นบ่
มกรา
มกรา
3 เดือน
ครับ
ประมาณ3 เดือนเนาะ
ครับครับ
ประมาณ3 เดือนเด้อ3 เดือนโอ้ผ่านหลายรอบแล้วครับหาหกรอบเด้อในท้องมันเด้อเอา3 เดือนนี่ถือว่าตรวจท้องได้เนาะ
ตรวจได้แล้วพ่อ ประกันทุกอย่างเลย
ประกันทุกอย่างเลย สติงเล่21ในท้องมันเด้อประกันเลยเด้อ3 เดือนเลยครับสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ผมบ่ได้วัดเด้
ประมาณจัก
104กว่าเลย
145ขึ้นได้เด้อ
แม่นร้อย
พี่มองพี่เด้อ งัวเพิ่นสิเบิ่งมองพี่เอา ประมาณ145ขึ้นได้แข้งขาลำตัวยาวเนาะ
มันตัวยาวนะ
หนังหนา
ประกันตำหนิทุก
ประกันตำหนิแข้งขาประกันตำหนิประกันท้อง
ประกันท้องประกัน
ประกันท้องนะครับเด้อเอาเบิ่งหน้าตาเอาราคานี่ต้องเบิ่งอ้อมๆจักหน่อยเด้อโห โอ้ยาวเสมอปากเด้อนี่ลูกเพิ่นครับ นะครับเอาแข้งขาโบมีตำหนิเด้อเอานี่ครับถือว่าสมบูรณ์เด้อแม่นี่เด้อ ชึบนี่ครับบั้นท้ายเพิ่นครับโค่นหางหางยาวเลย นะครับหางยาวเอาถือว่า ลูกให้ทองเพิ่นสติงเล่201ได้ครับเด้อ3 เดือนแล้วประกันท้องให้เลยรับประกันเลยเอาลูกสาวนี่ก็คือทศพล YZ116 เปิดไว้ที่170,000
175,000ครับ
โอ้175,000เนาะต่อรองได้
สิแยกเอาแต่ลูกก็ได้เอาแม่
โอ้สิแยกก็ได้ป่ะครับบ่แยกแต่ลูกเท่าไหร่ครับ
แต่ลูกมันนี่เปิดไว้110,000ครับผม
โอ้แต่ลูก110,000
11
11เรือนั่นก็เป็นแม่ป่ะครับบ่
แม่เปิดไว้75,000ครับ
โอ้75,000 75,000 101,000เนาะ เอาอันนี้คือแยกเนาะ เอาอันเป็นโค้มก็คือ170,000
ครับผม
เอาพี่น้องเลือกเอาเด้อเสียบแบบไหนเด้อครับเด้อ
100 กิโลส่งฟรีครับ
100 กิโลส่งฟรีห้อยเสี้ยนนี่เนาะจากบ้านดงพยุงนี่เนาะ100 กิโลส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรี
อ๋อเบอร์โทรเลยล่ะ
062
062
441
441
6885 6885
441 6885เอาห้อยเสี้ยน ผมมีดอกแต่ว่าถามให้พี่น้องเบิ่งกันสิ <laughs> ของห้อยเสี้ยนร้านดงพยุงนะครับเด้อเอาพี่น้องอย่างได้เบอร์อยู่ใต้คลิปนี่แหละครับได้คมเดียวบ่ครับบ่
แม่นบ่เพราะว่าตัวนึงผมบ่ได้เอามา
อ๋อครับครับครับเอาสมบูรณ์นะครับเอางัวราคา170,000พี่ไทยพี่น้องเบิ่งคักๆอันนี้ทศพล YZ116เด้อโอ้สีบ่ต้องห่วงเลยครับถือว่าแดงเลย แดง เม็ดบ่ขำ
หนังบ่ต้องห่วง
หนังบ่ต้องห่วงหนังหนาความเด้อเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
อันซ้ำนี่มันจบ F1 F2 ได้แล้ว
เออเพิ่นยังน้อยอยู่เด้อ 6 เดือนกับ
5 มื้อพ่อ
5 มื้อยังน้อยอยู่ครับเอาวันนี้ใหญ่ไปหลายเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์เลยครับแม่นี่เบอร์อยู่ใต้คลิปครับ เบอร์อยู่ใต้คลิปครับเอาได้มาทั้งที่เอาทั้งที่เลยอันนี้แม่นี่ของผู้ใดเนาะครับนี่แม่นี่
ของผม
โอ้เปิดจักบาทครับแม่นี่
เปิด 33,000
33,000
ครับ
ได้ลูกเดียวบ่ครับ
ลูกเดียวครับลูกเดียว
แยกไปแล้วท้องว่างเนาะ
แยกแล้วท้องว่างมาได้ผสมอยู่
33,000เด้อพร้อมจะผสม พ่อจะผสมสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
140
140เนาะ เอาแม่แยกลูกเด้อถือว่าท้องว่างตัวที่สองสิไปนี่ครับเด้อแข้งขาไม่มีตำหนิเนาะ
ครับครับบ่มีตำหนิหยัง
นะครับเนาะ เอาหูยาวเสมอปากเด้อขอบหูดำเนาะ คอดำเนาะ ดำเนาะเครื่องดำเนาะ
เครื่องดำเครื่องดำ
เครื่องดำหางดำเอาถือว่าได้เครื่องครับเอา 33,000เนาะ ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้นิดหน่อย
เบอร์โทร
เบอร์โทรของห้อยเซียนครับผมหายากของผม
โอ้เอา ห้อยเซียนเนาะ
ครับครับ
เอา พ่อซื้อหยัง
ซื้อหมัน
ซื้อหมานเนาะ
ครับ
เอาโทรมางัวพ่อหมาน
งัวพ่อหมัน
โทรมาหาห้อยเซียน
โทรมาหาห้อยเซียน
บอกว่างัวพ่อหมาน
บ่งัวพ่อหมัน
33,000นี่แหละเอาชัดเจนเด้อเบอร์อยู่ใต้คลิปครับ ขอบคุณหลายครับ เบอร์ห้อยเซียนเนาะ
ครับครับ
ครับ ใส่ก่อเพิ่นว่างัวราคา ทางใดก็เพิ่นว่างัวราคาดีๆอยู่ทาง
พ่อคมหนึ่งบ้านี่
ที่เอิ้นผมเมื่อกี้นี่บ่แม่นบ่
แจ๊กแจ๊ก
ที่เอิ้นผมเมื่อกี้นี่เนาะ
คมครับ
ที่บอกเมื่อกี้นั่นบ่ที่เอิ้นผมนั่นบ่
บ่แม่นอยู่บ่ครับ
ที่อยู่ใต้ห่มนี่เนาะ
ครับแม่นครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด13ครับ
130,000เนาะ
ครับ
โอ้เมื่อกี้ทาย170,000อยู่หั่นลูกทศพลอันนี้130,000เนาะ
นี่ลูกฮุดตันครับ
โอ้ฮุดตันเด้อครับนี่ลูกฮุดตันเด้อผมบ่ลือเราหัดจังฮุดตันเด้อเป็นลูกฮุดตันเนาะลูกหลอดเด้อครับโอ้สูงใหญ่เนาะ
แม่
สีแดงเด้อ
แม่ทับพริกแดงเลยเดือนกว่า
สีแดงลูกเพิ่นก็สิบ่ร้อยเท่าไหร่แหละครับลูกเพิ่น สูงนี่
130 130อยู่หรอครับ
130เนาะโคนหางใหญ่เด้อเครื่องดำลูกเพิ่นเด้อครับแม่ลูกยืนเฮี้ยงกันนี่แหละ แม่เพิ่นก็ท้องแล้วบ่ครับบ่
แม่ทับแล้วได้เดือนกว่าแต่บ่ทันตรวจท้อง
โอ้ได้เดือนกว่าถือว่าผ่านรอบเนาะ ผสมไผครับในท้อง
พริกแดงครับ
โอ้พริกแดง SK581 เนาะเป็นท้องที่สองบ่ครับ ท้องที่สองนะครับ SK581 ในท้องเพิ่น ผ่านรอบเนาะ เอาผ่านรอบลำตัวยาวดีครับเด้อสีแดงนี่ละลำตัวยาว
ได้เดือนหนึงก็8 มื้อ
โอ้เดือนหนึ่งก็8 มื้อนะครับ
เดือนมื้อน่ะมันรอบที่สอง
บ่แม่นสองรอบแล้วบ่เดือนหนึ่งก็8 มื้อเด้อโอ้ลูกสาวเพิ่นโค้งสร้างดีเนาะ ลูกสาวเพิ่นโค้งสร้างดีเด้อ
ถึงที่
ไปส่งถึงที่บ่ครับโอ้
100 กิโลส่งฟรีครับ
100 กิโลส่งฟรีเอาเบิ่ง เด้อ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ครับเอาถือว่า สมบูรณ์เลยเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกบ่แยกบ่ล่ะ
แยกครับ
โอ้แยก130,000เนาะควบนี่เนาะ
ครับผม
ถ้าแยกได้ลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกอยากได้75นะครับ
โอ้75เด้อตัวเมีย ลูกของ
พุทธันครับ
ฮุตตันเด้อเอา75เนาะถ้าแยกเนาะแม่เด้อล่ะ
แม่ก็57นี่ครับ
57เนาะ ถ้าเอาหมดคือ130,000เนาะเอาพี่น้องเลือกเอาเด้อเอาที่ว่าสวยเลยครับเด้อลูก
ต่อรองได้ครับ
ฮุตตันเด้อลูกสาวเพิ่นต่อรองได้อีกเนาะ
คุยกันได้ ครับคุยกันได้
100 กิโลส่งฟรีเนาะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรเลยล่ะ
061
061
631
631
0316ครับ
0316เนาะ
ครับหอยแจ็คน้ำมนต์ครับ
น้องแก๊กบ่
ครับ
น้องแก๊กจากอำเภอนามนเด้อจังหวัดกาฬสินธุ์100 โลส่งฟรีนะครับเด้อเด้อเอาพี่น้องอยากได้เด้อ130,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ
แยกกาแยกเอาตามว่าละเด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆล่ะ ห้อยมืดได้หยังมามื้อนี่
นี่ครับนี่
โอ้แม่เล่นี่นะ
ครับผม
หัวโล้น
ครับ
แม่โล้นซ่า โอ้นะครับเด้อแม่โล้นซ่าลูกสาวบ่
ครับลูกสาวครับ
ลูกสาวแข้งขาใหญ่เด้อ ลูกชาโลเล่บ่ครับบ่
ครับลูกแรก
ลูกเล่คือกันเป็นลูกแรกเพิ่น
ครับลูกแรก
ลูกแรกเป็นลูกสาวเด้อลูกแรก
ยาวเขาดี
สูงยาวเขาดีเนาะคือแม่เนี่ยเนาะ โล้นซ่าพร้อม
ว่า
อ๋อโล้นซ่าพร้อม <laughs> สูงเท่าไรแม่เพิ่น
สูงบ่145อยู่บ่ครับ
145เนาะลำตัวยาวเนาะ
ยาวเขาดี
ยาวเด้อซาโลเล่สียาวครับ สูงยาวเขาดีเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผมรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิเด้อท้องเพิ่นว่างบ่ครับ
ห้องว่างครับตอนนี้ครับ
โอ้ท้องว่างเนาะ เอาท้องว่างต่อไปก็ตัวที่สอง เด้อท้องว่างเอานี่ลูกซาโลเล่ครับลูกสาวเด้อกำลังกินนมอยู่เป็นลูกแรกเพิ่นครับเด้อ นะครับลูกแรกลำตัวยาวดี
ลูกแรกได้ไหมจะไปเลี้ยงให้
เปิดไว้เท่าไรห้อยมืด
52,000ครับต่อรองได้อีก
52,000 ต่อเราได้อีกเด้อ 52,000ต่อเราได้อีก
ผม คุยกันได้
100 โลส่งฟรี
ครับ100 โลส่งฟรี
อ๋อ100 โลส่งฟรี52,000ครับซาโลเล่แม่ลูก หัวโลนเอาถือว่าเอาสมบูรณ์เด้อเอาทองว่างตัวที่สองยังได้ครับ นี่ครับบันท้ายเพิ่นเด้อเครื่องแดงๆนี่ละหางสวยๆ นะครับของห้อยมืด เบอร์โทรเลยครับ
090ครับ
090
260
260
3827
3827
อันอีไทยหน่อยครับราคาหน่อยๆก็มีนี่ครับนี่ผู้ใดเงินถือเงินหน่อยครับ
โอ้นี่บ่ไทยน้อย จักบาทครับ
ห้องไว้สาวซีครับนี่คุยกันได้ครับ
ราคาเกษตรกร
ลูกแม่ครับอะไรนี่ครับผู้ใดแม่ก็ทับแล้วครับนี่
เศร้าซีราคาเกษตรกร แม่
ครับผมโตแล้ว
กระทับแล้วโค่นโตมาแล้ว
ทานแล้วผมโตครับผม
เป็นลูกตัวที่สองบ่นี่
ครับ
ผมลูกสองตัวเมียเนาะกำลังกินนมูแม่เด้อ
ล กตัวแม่กำลังกินนมอยู่นี่
เป็นบามันแดงเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เอาไปอันนี้เป็นงวดไทยเนาะ
ครับหัวไทยผู้รับเงินหน่อย
ผสมแดงออกมาแดง ผสมเพราะพันธุ์ดีบ่ผิดหวังในงวดไทยนี่เนาะ
ทับแล้วรับประกันมาหน่อย
แม่เพิ่นสีนวลแมันบ่นี่
ครับ
สีหมอลำก่อนเนาะ
ครับ <laughs> ครับสีนานวลครับสีนานวล
สีหน้านวลมวนไว้ซะก่อนเด้อ
ครับ
<laughs> แต่ว่าลูกสีแดงนะครับเด้อเอาราคาเกษตรกรเบาๆมีเงินหน่อยเนาะ
มีเงินหน่อยทิ้งไว้นี่ ครับผม
ของห้อยมืด
ได้สามตัวในท้องซื้อสองได้สามครับ
จักเดือนแล้วก็ท้องเพื่อนน่ะ
ท้องมัน3 เดือนแล้วครับแม่นทับได้3
ห้อย
เดือน
ประกันท้องได้เลย
ลูกว่าจะให้กินลูกกินนมเหรอครับ
ประกันท้องได้เลยเนาะ
ครับผม
แม่ลูกเปิดไว้ที่
24ครับ 24,000ครับ
ห้อยราคาเบาหรือตัวนี้
ครับครับตัวละ
เกษตรกรนี่หรือ
ครับผมราคาไหนแต่ว่าได้ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ครับ
24,000เลยครับพี่น้องเบอร์ใต้คลิปเด้อ
ลูกแม่ลูกสีแดง
เบอร์ใต้คลิปของห้อยมืดนี่แหละ
ครับผม
นี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ห้อยมืดจาก อันห้อยมืดจากอำเภอเขาวง
บ่อน้ำวนครับน้ำวน
โอ้ยจำผิดแล้วบัดนี้
นะเบิ้ล ครับผม
ห้อยมืดจากอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ 100 โลส่งฟรีเนาะ
ครับผม ครับครับครับ ครับผม
เอาโทรมาเลยเด้อ เอา กำลังต่อรองกัน <laughs> โอ้ยสวยๆเลยนี่ แม่สาวทั้งเมืองเลย กำลังต่อรองกันอยู่ครับเด้อเดี๋ยวสิแวะมาเด้อเห็นเพิ่นบ่นั่น เพิ่นกำลังต่ออยู่ครับ อ๋อเดี๋ยวสิแวะมา ของยายดาเป็นจังได ฮะ โอ้เหลือแต่เจ้าของคูโล คือหมานเด้อมื้อนี่ ฮอดใส่นอผมใส่แม่มีงัวบ่ มีบ่ครับงัว บ่มี ทีวีตู้เย็น ตัวร่องกันบ่ครับเถิกหน่อยนี่ โอ้คุยกันเลย พอพันเปิดจักบาท <laughs>
26ครับ
โอ้ย26ด้วยครับด้วยเป็นตัวผู้ด้วยครับสายขุนเนาะแต่ว่าลูกจะเป็นสายพันธุ์ดีเลยเนาะ เนาะแมนบ่ โอ้หูยาวด้วยครับนี่เด้อเป็นหูกระทบบ่ครับบ่ หูยาวเด้อหูยาวเสมอปางเอาถือว่า เป็นเถิกน้อยนะครับเอาพี่น้องสายขุนนะครับเด้อถืออย่างหน่อยใหญ่กันมาพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้เพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ เพิ่นยังน้อยอยู่เนาะนี่เนาะ
7 เดือน
6-7 เดือนเด้อเอาถือว่าหน่อยใหญ่มากไม่สูงครับ หน้าตาเพิ่นรูปลอยเด้อหูยาวเด้อเอา ผมลูกชี้ไหวบ่นี่ <laughs> บ่เห็นอันนี้ว่าเอา นะครับถือว่าสมบูรณ์ 26,000 เนาะครับเนาะ 26,000ยังต่อรองได้อีก เอาเปิดไว้ 26,000นะครับต่อรองอีกเบอร์โทรเลยครับ
086
086
225
225
6623
6623นะครับพ่อหยังครับ
เล็กครับ
พ่อเล็ก พ่อเล็ก
เล็กครับเล็ก
เล็กจากไสครับ
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้จากกาฬสินธุ์พ่อเล็กจากกาฬสินธุ์เด้ออันนี้ก็ทีมงานเนาะ
มาก่อนครับ
อันนี้พ่อหยังครับนี่
พ่อพ้องมันหมุน
พ่อท้องบ้านไม้บ้านหมุนนะบ่โอ้
ครับมันหมุน
เมืองกาฬสินธุ์นี่เด้อ
ครับ
เอาทีมงานเลยเอาพี่น้องได้เบอร์อยู่ใต้คลิปนี่นะครับเด้อ เบอร์อยู่ใต้คลิปครับเบอร์อยู่ใต้คลิป โอ้จัง ถึงมองไหนเนาะ กำลังต่อรองกันบ่ครับบ่ จูงว่าจะใส่ผมท่านชายเด้เนาะ
บ่มันบ่เป็นทายไปดอกว่าเนื้อมันยังสิดอก
บ่เป็นงัวเนื้อบ่ครับบ่ อันเท่าเหลงผู้ใดครับแม่เท่าเหลง
จังว่าของไผบุญ
บ่ครับบ่ เปิดเท่าไหร่ล่ะ
มาท้ายดิ
เปิดจักบาทล่ะ
เปิดไปเช้าหาน
เท่าหาเนาะ เป็นบ่าวซ้ำหน่อยบ่ บ่าวซ้ำหน่อยเด้อ 25,000 ครับ <laughs> 120ได้เนาะ
ได้อยู่
ลำตัวยาวเนาะ
ลำตัวยาว
ยืนยกดีเด้อหูยาวเนาะ โอ้ยบ่เป็นลูกสายพันธุ์ดีอยู่บ่นี่
ทักแล้วถือมาอยู่
รูปลอยเด้อหูยาวเลยครับเอา นะครับบ่ทันครบปีดอกเนาะ ท่านครบปีเด้อเพิ่นยังน้อยอยู่ครับเด้อ อันนี้เพิ่นนอนฉีดตุ่มนะครับเด้อบ่แม่นแต้มเอาเด้อ <laughs> ไปนอนฉี่คอกงัวเพิ่นฝนตก ฮะ
แม่นเฮียนแม่นบ่
ฝนตกฝนตกแม่อยู่บ้านเนาะ
แม่นบักไงแม่บัก
แม่บักใหญ่เลยโค้งสร้างนี่ใหญ่ครับแม่นี่เด้อ แม่เพิ่นว่า
เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้
ครับ สาวน้อยโอนบ่าวซ้ำน้อย บักเถิกเด้อ 25,000 เบอร์โทรได้ล่ะ
064
064
919
919
4829
4829น้อยยังล่ะ
ห้อยโซก
ห้อยโชคจากไสล่ะ
บ้านลุบ
บ้านลุบ
กาฬสินธุ์
โอ้จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อบ้านลุบ เอาโทรมาเบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อครับเด้อ งัวไทยผู้ใดน้อนี่ เล่าสี่มาทางพี่ล่ะเล่าคือยังไงพุ่น
ฮะ
ผู้เสือแดงๆมา
เออ
ระวังงัวเล่าบ่
เออเออเอองัวข่อยนี่ละ
โอ้บ่
เออ
เปิดจักบาทครับก็ลองตัวร่องบ่นี่
ก็เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่
โอ้บ่
แม่นเบิ่งก็บ่หยังไทยเลยไทยเลย
เปิดจักบาทครับ
เปิด39ครับ
39,000โอ้ยราคาเกษตรกรเนาะ 39,000สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สูง151ครับ
51วัดแล้วเนาะ
วัดเรียบร้อย
151เพิ่นได้ลูกมาจักตัวแล้วครับ
สองครับ
สองแล้วเนาะ
ครับ
ท้องว่างบ่ครับ
ห้อง เพิ่นว่าเพิ่นทับเลย
โอ้จักเดือนแล้วครับ
บ่ได้ครบรอบอยู่
บ่ทันครบรอบครบตัวเนาะ
ครบบ่ มีใบพร้อม
โอ้มีใบมีหลอด
ครับ
ใบหลอดอยู่รถ
อยู่
โอ้อยู่หน้ารถครับคันจากหูจักมาถามพ่อได้เลย
ครับพ่อ
เป็นใบหลอด
ครับพ่อใหญ่ศรีครับ
มาถามเลยเด้อใบหลอดเด้อ ได้เท่าเดือนเดือนก็พันรอบ
บ่ทันได้ผ่าน
โอ้พันรอบพันรอบเด้อ
ครับ
เอารอบพันรอบลำตัวยาวดีเนาะ
ครับผม
แข้งขาดีเด้อครับเด้อ
ครับ
เอาสูงยาวเข้าดีเนี่ยเนาะเชื่องกับเชื่อง
ครับ ครับ
แม่ลูกสองตัวที่สามในท้อง
ครับ
ผสมหลอด โอ้ลืมถามพ่อพันธุ์หยังจำได้บ่
ชี้ไว้
โอ้ CY096 บ่
096
โอ้ CY096 เด้อเป็นหลอดเด้อครับเด้อล่อผ่านรอบใบอยู่หน้ารถ
ใบอยู่หน้ารถ
ใบอยู่หน้ารถหางยาวเนาะ
ครับหางยาว
พวกหางสวยหางยาวเด้อ เอาเครื่องดำดำดำ แดงๆอมดำๆนี่แหละเนาะเครื่องดำเครื่องดำเอาแต่ว่าหางลากดินเลย
ครับ
โอ้ยาวโค้งสร้างดีเด้อแม่นี่เด้อ เอาโค้งสร้างดีครับหนาเลี้ยงเด้อแม่ลูกสองแยกไอ้หมด ตัวที่สามในท้องเป็น CY096 มีใบมีหลอดเอา ถือว่าโค้งสร้างดีหนาเลี้ยงครับให้ลูกดีได้แม่แดงๆนี่เนาะ
ครับ 39,000
39,000 ราคาเกษตรกร
ครับ
39,000นะครับเด้อเอาพี่น้องได้เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรละเบอร์โทรบอกคนนะเบอร์โทร
เอาของไม่อ้วนนี่บ่
แม่นของไม่อ้วนเหรอครับ
093
814
814
5698จ้ะ
5698เนาะ
จ้ะแม่อ้วนพอลั่น
แม่อ้วนพอลั่นเอาเมื่อกี้นี่พอลั่นน่ะย่างไปเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราบ่ใส่หมวกเนี่ยผมหลงเราใส่หมวกคนละอัน หลงเล่า แม่ใหญ่ๆนี่ยืนแห้งต้นไม้นี่ ผมพ่อว่าแม่ใหญ่นี่ ฮะ
ว่ามีแม่เดียวดิครับ
โอ้เฮาผู้ใดเนาะแม่ใหญ่นี่แม่
ผมก็ซื้อได้
โอ้เพิ่นซื้อมาบ่นี่เนาะ งัวไทยผู้ใดเนาะครับนี่ โอ้งัวไทยบ่มีเจ้าของ มาทางพี่ก่อน หา เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวสิยาวเกินไปครับเป็นคลิปที่2ครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับจังไหนก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ